สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องจ๋า จุ แซ่บๆ บีนี่คมอำนำจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ
เกียมกันจ้า ไปดูเสียงโทรศัพท์แม่แม่หน่อยลูกใครโทรมา
ผู้ใดโทรมา
ไปดูสิคุยเลยคุยเลย
เอาหอมมาให้นะจ้ะ
เออ อืม
เอามาเลยเอามาให้แม่รับไปเลยบ่เป็นหยังแม่รับเลย
โอ้ลูกแม่แม่
จ้า
ปลามืดบ่ทันได้อั่นไปกล้องปลาเดี๋ยวหากล้องเดี๋ยวสิโทร
ฮัลโหล หืม จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อืม อืม แซ่บจ้ะ
เอานะ มาจ้ะพี่น้อง ซอยตับกันจ้ะ
อืม
อืม ยำหมองซอยก็จ้ะ
เดี๋ยวเป็นสิสวยกันจ้ะ อืม
มีดมันคมจิเนาะ ผาดว่าขาดเนาะ พี่น้อง
ฮะเจ้าสวย
อืม
วะ
อืม
สวยจ้ะ
ตัวนี้ใหญ่เลยจ้ะ
เอาไป ไป เอาเสียไปบ่ ขมมันเนาะ
หอมบ่แม่ หอม
<laughs> ตับมันยำดีจ้ะ มันพลอยอ่ะ อันนี้อยู่ใส่นอกมันไม่เป็นมือหรอบ่จ้ะ สบาย
จะใบนางมาแล้วจ้ะ
<laughs>
ยำกุดกิดนะสบายนาง
พี่น้อง เคี่ยวดีๆจ้า นี่เนาะเริ่ม กินน้ำนี่เด้อ
จ้ะ
ไปหาน้ำก่อน มันจะก็ไปกินไปแล้ว
ลืมน้ำพี่น้อง ลืมกินน้ำก่อนจ้ะ อืม ซอยเป็นน้ำกินเป็นน้ำมันก่อนเสียบนะพี่น้อง
เอาน้ำบ่
อืมขอบคุณจ้ะ
เราบ่กินยังวะคันบ่อิ่ม <laughs> พี่ของคนเนาะ
อืม น้ำจิ้มมันขมมันก็แซ่บมันจ้ะ ขมลำ
อำลำมันละ
อืม พี่น้องเนี่ย เนี่ยมีไม้สดๆเลยจ้ะ ใส่ สีเลยจ้ะ
<laughs>
อืม กินบ่หมดดอกพี่น้อง
อิ่มเลยได้ไหมจ้ะยัง เอาไปเถอะเอาไปเดี๋ยวยังไม่เก็บ
มันแต่เนื้อ
เอาไปแต่ก้อย
ไม่ก้อยอ่ะ
คลิปนี้กะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้แม่เพ็ญ เป็นกำลังใจของช่องแม่เพ็ญนะจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องจ้าฝากช่องของแม่เพ็ญด้วยนะจ้าพี่น้องแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะยังเหลืออยู่นะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ